มาถ่ายรูปด้านในนะครับขอแสดงความยินดีกับทางด้านของสองลมและให้กำลังใจช้างแก้วแม่ถือว่าเล่นได้เยี่ยมยอดเหลือเกิน เรียนเชิญคุณครูอภิชัยใจวงศ์ครับผมขอเรียนเชิญครับได้มามอบรางวัลให้กับนักเตะทั้งสองทีมด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ
มาลงมาฟิวเอ้ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชปิยราชตาสายนะครับ นี่เป็นนักเตะอดีตดาวดังนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชพิทักษ์นะครับ เรียนเชิญ อันดับรองชนะเลิศได้แก่ทางด้านของช้างแก้วอาคาเดมี่บี มารับรางวัลนะครับรางวัลครับ โอ้โหวันนี้ถ่ายภาพครับการแข่งขันฟุตบอลหนองเล็งทรายยุทธขับครั้งที่1ครับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน7คนมุ่งเน้นมิตรภาพและพัฒนาเยาวชนฟุตบอลไทย สนามหญ้าเทียมเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับ นี่คือเยาวชนเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเสริมสร้างเรื่องของคุณภาพ เดี๋ยวช้างแก้วก็จะมีรายการในประมาณที่5ที่ 6 เดือนตุลาคมนะครับ
เอาเร็วกว่าเขา
หลายคนจะทำกิจกรรมในทางด้านของจังหวัดพะเยาก็จะไปเยี่ยมเยียนนะครับโอ้โหกิจกรรมดีๆอยู่ตรงกลางครับ อยู่ตรงกลางรับรางวัลช้างแก้วอะคาเดมี่ จากอำเภอพานจังหวัดเชียงราย โอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวตามอัธยาศัยนะถ่ายรูปร่วมกันไปนะครับผู้ปกครองก็ถ้า ขออนุญาตเข้ามาด้านในได้นะครับ ถ่ายรูปร่วมกับถ้วยรับถ้วยนะครับเพื่อเป็น เราเก็บภาพ Facebook นะครับมาข่าวเข้ามาถ่ายด้านในได้นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ปกครองของช้างแก้วด้วยนะครับและกองเชียร์ช้างแก้วนะครับหลายท่านผู้ปกครองของสองลมด้วยนะครับ เอาเลยครับลำดับต่อไปนี้ เราจะได้ประกาศว่าทีมชนะเลิศรุ่น 11 ปีได้แก่ทีมสองลมช็อกเกอร์สคูลจากพะเยา รองชนะเลิศจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับช้างแก้วคาเดมี่เรียนเชิญผู้ปกครองช้างแก้วถ่ายรูปตามสายในสนามได้เลยนะครับ เอาเลยครับคุณครูอภิชัยใจวงศ์ โอ้โหวันนี้นี่ ถ่ายรูปและรับลูกฟุตบอลครับทีมชนะเลิศสองลมช็อกเกอร์สคูลกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสโกเล็กครับโกเล็กครับถ่ายรูปเลยครับโกเล็กครับ
ก็หลังลงก็หลังแล้วก็หลังเลย
เอาเลยครับทีมงานครับ บรรยากาศดีๆครับบรรยากาศดีๆตรงนี้ครับ เริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับเริ่มด้วยใจไปด้วยกันตรงนี้ ขอบคุณทุกๆทีมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขออีกหนึ่งภาพนะครับ ภาพนี้ผู้ปกครองเข้าไปถ่ายด้วยครับ ตอนนี้ ขออนุญาตกดไลค์ยื่นมาชูมือขึ้น ด้วยความดีใจนะครับนี่คือบรรยากาศเอาละครับ1 2 3เอาละฮะ1 2 3นะภาพกีฬากดค้างไว้ครับนี่คือสองลมช็อกเกอร์สคู วันนี้ขอบคุณทุกทีมขอบคุณช้างแก้วขอบคุณทุกกำลังใจครับมาดูขอบคุณเสน่ห์มิวสิกและขอบคุณโค้ชบอมขอบคุณโค้ชเก่งขอบคุณโค้ชปิยราชโค้ชพิทักษ์และขอบคุณโค้ชพิบูลและขอบคุณทุกๆทีมและเสน่ห์มิวสิกวันนี้ผมเสวตที่วงนะครับเดี๋ยวฟังบทเพลงจากเสน่ห์มิวสิกวันนี้ผมเสวตที่วงแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ผม
อันนี้ขอบคุณเสน่ห์มิวสิกเป็นอย่างสูงครับ
จากแฟน
คู่นี่มันนะ
ครับสุดยอดเลย
ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้
ครับผมสำหรับวันนี้กิจกรรมของเขาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับก็ถือว่า ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโชคดีมากครับฝนแม้จะโปรยลงมาแค่นิดเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ตกมาแหมเลยก็ต้องถือว่าเทวดาฝนฟ้าเป็นใจนะฮะ และตอนนี้คือบรรยากาศ ในการรับรางวัลของนักกีฬา ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะฮะ
อาจารย์ถ้วยอยู่ไหน
ฮะ
ถ้วยอยู่ไหน
ถ้วยของผมเหรอ
ครับนี่ชนะเลิศอยู่นี่
เอาเหรอสลับกันเหรอ
ไปมาก่อนครับ
โอเคโอเค
ไม่เคยคิดว่าเก่ง ดังกว่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนถ้วยก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม